ว่าด้วยสิ่งต่างๆสลายไปเหลือแต่ชื่อ คำว่ายังเห็นกันอยู่ในคำว่าชนเหล่านั้นยังเห็นกันอยู่บ้าง ยังได้ยินกันอยู่บ้าง ได้แก่ ผู้มีรูป ที่รู้กันได้ด้วยจักขุวิญญาณ คำว่ายังได้ยินกันอยู่ได้แก่ ผู้มีชื่อเสียงที่รู้จักกันด้วยโสตวิญญาณ คำว่าชนเหล่านั้นได้แก่กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิต เทวดาและมนุษย์ รวมความว่าชนเหล่านั้นยังเห็นกันอยู่บ้าง ยังได้ยินกันอยู่บ้าง คำว่าของชนเหล่าใด ในคำว่าชื่อของชนเหล่าใดที่กล่าวกันอยู่นี้ ได้แก่ของกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิต เทวดาและมนุษย์เหล่าใด คำว่าชื่อได้แก่การกล่าวถึง การขนานนาม การบัญญัติ ชื่อที่เรียกกันชื่อการตั้งชื่อ ชื่อที่ตั้งให้ภาษาพยัญชนะ ชื่อเรียกเฉพาะ คำว่าที่กล่าวกันอยู่ได้แก่ที่เรียกที่กล่าวกันอยู่คือที่พูดที่บอกที่แสดง ชี้แจงกันอยู่ รวมความว่าชื่อของชนเหล่าใดที่กล่าวกันอยู่นี้ คำว่าเหลือไว้แต่ชื่อเท่านั้นเพื่อกล่าวขานกัน อธิบายว่า ขันธ์ที่เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบุคคลย่อมละ ละเว้นละขาดสูญหายสลายไป ก็ยังเหลือไว้แต่ชื่อเท่านั้น คำว่าเพื่อกล่าวขานกันได้แก่ เพื่อพูดบอกแสดงชี้แจงรวมความว่าเหลือไว้แต่ชื่อเท่านั้นเพื่อกล่าวขานกัน คำว่าจากไปแล้ว ในคำว่าสัตว์เกิดจากไปแล้วได้แก่ตายแล้ว ทำกาละแล้ว คำว่าสัตว์เกิดได้แก่สัตว์นรชนมานพบุรุษบุคคลผู้มีชีวิต ผู้เกิดสัตว์เกิดผู้เป็นไปตามกรรมมนุษย์รวมความว่าสัตว์เกิดจากไปแล้วด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ชื่อของชนเหล่าใดที่กล่าวกันอยู่นี้ ชนเหล่านั้นยังเห็นกันอยู่บ้าง ยังได้ยินกันอยู่บ้าง สัตว์เกิดจากไปแล้วเหลือไว้แต่ชื่อเท่านั้นเพื่อกล่าวขานกัน 44 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ชนทั้งหลายผู้ติดใจในวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเรา ย่อมละทิ้งความเศร้าโศก ความคร่ำครวญ และความตระหนี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมุนีผู้เห็นแดนเกษม ละความยึดถือได้แล้วเที่ยวไป คำว่าชนทั้งหลายผู้ติดใจในวัตถุที่ยึดถือว่าเป็นของเรา ย่อมละทิ้งความเศร้าโศก ความกล้ำกรวนและความตระหนี่ไม่ได้ อธิบายว่า คำว่าความเศร้าโศกได้แก่ความเศร้าโศกกริยาที่เศร้าโศกภาวะที่เศร้าโศก ความเศร้าโศกภายใน ความเศร้าโศกมากภายใน ความหม่นไหม้ภายใน ความเร่าร้อนภายใน ความหม่นไหม้แห่งจิต ความทุกข์ใจ ลูกศรคือความเศร้าโศกของผู้ถูกความเสียหายของญาติกระทบบ้าง ถูกความเสียหายของโภคทรัพย์กระทบบ้าง ถูกความเสียหายเพราะโรคกระทบบ้าง ถูกศีลวิบัติกระทบบ้าง ถูกทิฏฐิวิบัติกระทบบ้าง ประจวบกับความเสียหายอื่นนอกจากที่กล่าวแล้วกระทบบ้าง ถูกเหตุแห่งทุกข์อื่นนอกจากที่กล่าวแล้วกระทบบ้าง คำว่าความคร่ำครวญได้แก่ความบ่นเพ้อ ความคร่ำครวญกิริยาที่บ่นเพ้อ กิริยาที่คร่ำครวญ ภาวะที่บ่นเพ้อ ภาวะที่คร่ำครวญ การพูดพร่ำ การพูดเพ้อ การพูดเพ้อเจ้อ ความพร่ำเพลอกิริยาที่พร่ำเพลอ ภาวะที่พร่ำเพ้อ ของผู้ถูกความเสียหายของญาติกระทบบ้าง ถูกทิฏฐิวิบัติกระทบบ้าง ประจวบกับความเสียหายอื่นนอกจากที่กล่าวแล้วกระทบบ้าง ถูกเหตุแห่งทุกข์อื่นนอกจากที่กล่าวแล้วกระทบบ้าง